แผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเตือนใจคุ้มครองไทยสุขศรีสักดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์พระฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเตือนใจคุ้มครองไทยสุขศรีสักดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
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 ตำรวจพลเรือน พนักงาน คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชน ชุมชน และผู้มีเกียรติ พร้อมด้วยประชาชนชาวตำบลโพกลาง มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานานับประการ เคียงข้างพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยไม่ได้ทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก ทั้งด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนไทย การสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีของประชาชน การส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูงานศิลปะพื้นบ้าน และงานหัตถศิลป์อันงดงามหลากหลายสาขา ล้วนส่งผลให้ราษฎรมีงานมีอาชีพมีรายได้มีสุขภาพที่ดีและมีความมั่นคงในครอบครัว น้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมล้นพระเมตตาเอื้ออาทรต่อราษฎรทุกหมู่เหล่า พระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้นำความผาสุกร่มเย็นไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เป็นที่ประจักษ์ประทับ
เยี่ยมมากครับคุณพ่อพ่อเยี่ยมมาก พ่อเยี่ยมมาก
หน่วยงานต่อไป เรียนเชิญ ครับสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณ ซุ้มเฉลิมพระเกียรติของตาปูในวันนี้ นะครับมีหน่วยงานที่วางนะครับพานพุ่มนะครับทั้งสิ้นนะครับ20 หน่วยงานนะครับท่านใดที่มาแล้วนะครับที่ เป็นที่อัญเชิญพานพุ่มและวางพานพุ่ม นะครับขอให้มา
แม่ไปโรงเรียนผู้สูงอายุไหมคะบัวเดี๋ยวต่อแถวเนาะ
นี่ เห็นหุ่นคุณ สั่งภาพ ไปทางดีๆได้สั่งภาพได้
พี่พรไปลง วิดีโอเหรอ
เปลี่ยนหลายชุดเนี่ย ดีใจด้วยนะคะ คนนี้ไม่เหนื่อยคนเดี๋ยวยังไม่ถึง พี่แววยังเดินมา
ไม่ต้องตามหมูแล้วหนู มันมีขาย ท่านรองบอกว่าท่าน คู่สี่คู่น่าจะคู่แล้วประมาณใช่ไหมคะ30นี่แหละท่านรอง อันนี้พี่ฝากผู้การฝากยัง
ลงทะเบียนก่อนเข้างานนะคะทุกคนต้องลงทะเบียนรับอาหารว่าง
2 3 4 7.